โบราณว่าห้ามนำวัตถุโบราณมาเป็นของตน มิฉะนั้นจะเกิดความวุ่นวายขึ้นในครอบครัว โบราณวัตถุเป็นมรดกทางวัฒนธรรม บ่งบอกถึงอารยธรรมของชาติ การนำโบราณวัตถุมาเก็บไว้ในบ้านตน เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง หากมีใครมาพบเห็นเข้า ก็จะโดนประณามหยามหมิ่นให้เสียชื่อเสียง การนำวัตถุโบราณไปเก็บรักษาไว้ในที่เหมาะสม จะช่วยให้รักษาสภาพไว้ได้นาน ความแยบยลของกุศโลบาย สมัยก่อนมีกลุ่มโจรผู้ร้ายคอยออกปล้น ทำให้โบราณวัตถุเก่าแก่หลายชิ้นสูญหายไป ผู้ออกกุศโลบายนี้จึงหวังรักษาสมบัติเหล่านี้ไว้ ซึ่งก็ได้ผลดีพอสมควร เพราะต่างก็เชื่อกันว่าโบราณวัตถุมีผีคอยเฝ้าดูแลอยู่